ยินดีต้อนรับโยมทั้งหลาย หลวงตาอยากจะชวนพวกเรามาคุยกันเรื่องที่โคตรใกล้ตัว และเชื่อว่าหลายคนต้องเคยประสบพบเจอหรือกำลังเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้ นั่นคือเรื่องของความรัก และความผูกพันนั่นเอง โยมเคยไหม ที่รู้สึกว่าความรักมันช่างหอมหวาน สวยงามในตอนเริ่มต้น ทุกอย่างดูเป็นสีชมพูไปหมด แต่พอเวลาผ่านไป ทำไมความรักนั้นมันกลับกลายเป็นความอึดอัด กลายเป็นความทุกข์ กลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น และพอถึงวันที่ต้องจากกัน ทำไมเราถึงเจ็บปวดเสียใจแทบขาดใจ ทั้งที่บอกว่ารักกันไม่ใช่เหรอ โยมลองสังเกตดูนะว่าไอ้ความเจ็บปวดจากการจากลา หรือความอึดอัดที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี่ยนะโยม บางทีมันไม่ได้เกิดจากความรักหรอก แต่เกิดจากความผูกพันที่เราสร้างขึ้นมาต่างหาก วันนี้หลวงตาเลยจะชวนโยมมาทำความเข้าใจความแตกต่าง ระหว่างความรักกับความผูกพันในมุมมองของธรรมะ ว่าพระพุทธเจ้าสอนให้เราแยกสิ่งสองสิ่งนี้ออกจากกันยังไง และเมื่อเราแยกออกแล้วเนี่ยนะโยม เราจะไม่ต้องเจ็บปวดเพราะความรักหรือความผูกพันอีกต่อไป ชีวิตเราก็จะเบาสบายและมีความสุขกับทุกความสัมพันธ์ได้อย่างแท้จริง โยมลองนึกภาพง่ายๆนะ ความรักเนี่ยมันเหมือนแสงสว่างไงโยม เป็นแสงที่อบอุ่น สดใส แผ่ขยายออกไป มันอยากให้คนที่เรารักมีความสุข อยากเห็นเขาเติบโต อยากเห็นเขาเป็นอิสระ แต่ความผูกพันเนี่ยนะโยม มันเหมือนเชือกไง เป็นเชือกที่มองไม่เห็น เป็นเชือกที่ค่อยๆผูกมัดเราไว้กับอีกฝ่ายหนึ่ง ผูกมัดเราไว้กับความอยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากให้เขาเป็นไปตามที่เราต้องการ ผูกมัดเราไว้กับความกลัวที่จะสูญเสีย ความรักแท้นั้นมาจากจิตใจที่บริสุทธิ์ มาจากเมตตาคือความปรารถนาดี อยากให้เขามีความสุข ไม่ได้อยากควบคุม ไม่ได้อยากครอบครอง ไม่ได้อยากให้เขาต้องอยู่กับเราตลอดไป แต่ความผูกพันมักจะมาจากตัณหาและอุปาทานไงโยม ซึ่งตัณหาคือความทะยานอยาก อยากให้เขามารักเรา อยากให้เขาอยู่กับเรา อยากให้เขาทำตามใจเรา ส่วนอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่นว่า เขาเป็นของเรา เราเป็นของเขา สิ่งนี้เป็นของฉัน เมื่อไรที่เรามีตัณหาและอุปาทานเข้ามาในความสัมพันธ์ เมื่อนั้นแหละโยม ความผูกพันก็จะเริ่มก่อตัวขึ้น และไอ้เจ้าความผูกพันเนี่ยแหละ ที่มันเป็นต้นเหตุของความเจ็บปวด โยมลองสังเกตไหมว่าบางคนเลิกกันไปแล้วก็ยังตัดใจไม่ได้ ยังคิดถึง ยังโกรธ ยังแค้น ยังเสียใจอยู่เป็นปีๆ นั่นไม่ใช่เพราะเขายังรักหรอกนะโยม แต่มันเพราะเขายังผูกพันอยู่ต่างหาก ยังยึดติดอยู่กับความทรงจำเก่าๆ ยึดติดอยู่กับความอยากให้มันเป็นไปอย่างที่เคยเป็น ยึดติดอยู่กับความกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียว แล้วโยมคิดว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของโยม โยมมีความผูกพันมากกว่าความรักบ้างไหม และมันส่งผลยังไงกับความรู้สึกของโยม ลองสำรวจตัวเองดูนะ แล้วเราจะแยกความรักกับความผูกพันออกจากกันยังไงล่ะ พระพุทธเจ้าสอนให้เราใช้ปัญญาและสติไงโยม มาเริ่มเลย ข้อที่1ใช้ปัญญาพิจารณาอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา โดยอนิจจังหรือความไม่เที่ยง โยมต้องเข้าใจนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน ความรักก็ไม่เที่ยง ความผูกพันก็ไม่เที่ยง ร่างกายก็ไม่เที่ยง อารมณ์ก็ไม่เที่ยง แม้แต่ความสัมพันธ์ที่เราคิดว่าจะอยู่ตลอดไป วันหนึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เราจะไม่ยึดติดมากเกินไป ไม่ดีใจจนเกินไปเมื่อได้มา และไม่เสียใจจนเกินไปเมื่อต้องจากไป ทุกขังหรือความทนได้ยาก คือทุกสิ่งที่เป็นไปตามธรรมชาติล้วนเป็นทุกข์ ความสัมพันธ์ที่ยึดติดก็เป็นทุกข์ เพราะมันทำให้เราอึดอัด บีบคั้น และอนัตตาหรือความไม่ใช่ตัวตน คือคนที่เราคิดว่าเรารัก คนที่เราผูกพัน เขาก็ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง เขาเป็นอิสระ มีชีวิตของเขา เราก็มีชีวิตของเรา เราไม่สามารถไปควบคุมหรือครอบครองชีวิตใครได้ เมื่อโยมใช้ปัญญาพิจารณาหลักธรรม3ข้อนี้อยู่บ่อยๆ ใจโยมจะค่อยๆคลายความยึดติดลง ความผูกพันที่มันเหมือนโซ่ตรวนก็จะค่อยๆหลุดออกไปนะโยม ข้อที่2ใช้สติในทุกความสัมพันธ์ เช่น รู้ทันอารมณ์ เมื่อไรที่ความรู้สึกหงุดหงิด ความหึงหวง ความกลัวที่จะสูญเสียมันเกิดขึ้น ให้เรารู้ทันอารมณ์นั้น ไม่ต้องไปจมอยู่กับมัน แค่รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ก็ปล่อยมันไป หรือจะเป็นการอยู่กับปัจจุบัน เวลาเราอยู่กับคนที่เรารัก ให้เราอยู่กับเขาอย่างเต็มที่ ไม่ต้องคิดถึงเรื่องในอดีต หรือกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง การอยู่กับปัจจุบัน จะทำให้เราเห็นคุณค่าของกันและกันมากขึ้น
ข้อที่ 3 ใช้เมตตาเป็นพื้นฐานของความรัก โดยเมตตาคือความปรารถนาดีอย่างแท้จริง การที่เราอยากให้คนที่เรารักมีความสุข อยากให้เขาเจริญก้าวหน้า ไม่ได้อยากให้เขามาทำตามใจเรา ไม่ได้อยากควบคุมเขา หรือจะเป็นความรักโดยไม่ครอบครอง เมตตาสอนให้เรารักอย่างเป็นอิสระ ให้พื้นที่ซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน การให้อภัยเมื่อเกิดความผิดพลาด การให้อภัยด้วยใจเมตตาจะช่วยให้ความสัมพันธ์เดินหน้าต่อไปได้ โดยไม่ต้องแบกความโกรธความแค้นไว้ ความกรุณา ความอยากช่วยเหลือเมื่อเห็นผู้อื่นเป็นทุกข์ ความมุทิตา ความยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุข ประสบความสำเร็จ อุเบกขา การวางเฉย เมื่อเราไม่สามารถช่วยเหลือหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้ว ก็ยอมรับความเป็นไปของสิ่งต่างๆ เมื่อโยมใช้เมตตาเป็นพื้นฐานของความรัก ความรักนั้นจะเป็นความรักที่บริสุทธิ์ ไม่มีความผูกพันที่ไม่ดีเข้ามาตะปน ทำให้ความสัมพันธ์นั้นเบาสบาย และมีความสุขอย่างแท้จริง โยมคิดว่าการรักโดยไม่ครอบครอง จะทำให้ความสัมพันธ์ของโยมดีขึ้นไหม และโยมจะเริ่มต้นยังไง ลองบอกหลวงตาได้นะ และโยม การแยกความรักออกจากความผูกพันเนี่ยนะ มันไม่ใช่การบอกให้เราไร้หัวใจ หรือไม่รักใครนะ แต่มันคือการสอนให้เรารักอย่างมีปัญญา รักอย่างเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆ เมื่อเราเข้าใจและปฏิบัติได้ดังนี้ โยมจะไม่ต้องเจ็บปวดเพราะความรักหรือความผูกพันอีกต่อไป เพราะเราเข้าใจแล้วว่า ความเจ็บปวดนั้นมันเกิดจากความยึดติดของเราเองต่างหาก ความรักที่แท้จริงจะเป็นแสงสว่างที่นำพาความสุขมาให้ เป็นความสุขที่บริสุทธิ์ ไม่มีความอึดอัด ไม่มีความกังวล และไม่กลัวการจากลา เมื่อโยมสามารถปล่อยวางความผูกพันที่ไม่ดีออกไปได้ ใจโยมจะเบาสบายขึ้น จะมีความสุขกับทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าสถานะไหนก็ตาม และที่สำคัญที่สุดคือ โยมจะค้นพบความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือความรักในตัวเอง และความรักที่แผ่ไปให้สรรพสัตว์ได้อย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ หลวงตาขอฝากคติธรรมทิ้งท้ายไว้ว่า รักด้วยใจเมตตา ดีกว่าผูกพันด้วยใจยึดมั่น ปล่อยวางความผูกพัน แล้วความรักที่แท้จริงจะปรากฏ เมื่อใจเป็นอิสระ ความสุขที่แท้จริงย่อมปรากฏในทุกย่างก้าว ขอให้โยมทั้งคนมีปัญญาในการแยกแยะความรักและความผูกพัน และพบกับความสุขที่แท้จริงในทุกความสัมพันธ์นะ เจริญพร